ทุกคนมีแนวเกมที่ตัวเองชอบหรือเปล่าครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบเกมแนววางแผน แนว tactical มาก ๆ แล้วผมจะชอบมากถ้าเกิดว่าเป็น turn base ให้ผมได้วางแผนก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมึงให้กูวางแผนด้นสด real time strategy กูจะไม่มีทางชนะใครได้เลยเพราะกูกากมาก แล้วความชื่นชอบเกมวางแผน turn base ของผมเนี่ย มันก็เริ่มมาจากการ์ดเกมครับนั่นก็คือ Vanguard แล้วก็ยูกิผมรู้จัก Vanguard ก่อนที่จะรู้จักยูกินะ คือผมก็รู้แหละว่ายูกิมันมีมาตั้งนาน แต่ก่อนผมจะเล่นยูกิเป็นเนี่ยก็ต้องโดน deck จอมเวทจากต่างมิติของเพื่อนตบจนกูเล่น deck ของมันเป็นนะเพราะในการเล่นการ์ดเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดวงดีคุณจะจั่ว combo ขึ้นมือเลยเว้ยหรือได้ตัวที่คุณต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยคุณจะต้องด้นสดไปก่อนจนกว่าคุณจะแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าได้ แล้วของในมือคุณมี นั่นทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ทักษะชดเชยโชคมากๆจนกระทั่งมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กเป็นของตัวเอง เป็นการเริ่มต้นชีวิตการเล่นเกม ในเกมโทรศัพท์เนี่ยผมได้เล่นเกม Night of Full Moon มันจะมีแต่ละสาย โดยที่ธีมเหมือนจะเป็นหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็ออกตามหาคุณแม่ในป่าลึกในป่าลึกก็จะมี monster ดีบ้างร้ายบ้างนะครับ ใน PC เนี่ยก็ต้องเป็น Slay the Spire อยู่แล้วนะครับผม Top Notch Darkest Dungeon โอ้โห ภาคแรกภาคแรกแม่งสนุกมาก แต่ว่าผมเล่นไม่เท่าไหร่ ภาค 2 ออกผมก็เลยแบบไปเล่นภาค 2 ดีกว่า เพราะว่าภาค 2 อ่ะมัน casual กว่า แล้วก็มีเกม Inscryption เกมนี้ดีมากๆ หลังจากที่เราเล่น tutorial เสร็จแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆปริศนามันจะเต็มไปหมดทำไมเราโดนจับมา เรากำลังเล่นเกมอยู่กับใคร และการ์ดบางใบมันคุยกับเราได้ทำไมมันคุยกับเราได้ ระหว่างที่เล่นกันอยู่ เราสามารถลุกจากโต๊ะได้ด้วย แล้วรอบๆห้องมันจะมี puzzle เต็มไปหมดเลย แล้วเราต้องการคำใบ้ หรือไม่ก็กุญแจ ซึ่งเราจะได้มาจากการเล่นเกมไปเรื่อยๆนั่นเอง อยากให้ไปเล่นกัน เป็นเกมแนว deck building เหมือนกันเนาะอ้อแล้วก็อีกแนวเกมหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือแนว roguelite ข้อคอนเซปต์ของเกมแนวนี้ก็คือเราจะเล่นแต่ละ run แต่ละ loop ด้วย output ที่ต่างกันออกไป คือ input เราจะเหมือนเดิมเว้ย ถ้าเกิดว่าเป็น deck building แล้ว roguelite ด้วยเนี่ย ก็คือเราจะใช้ deck เริ่มต้น deck เดิม แล้วก็ไปเก็บผสมเอาทีละนิดจน deck เราแข็งแกร่ง ตัวอย่างก็คือ Slay the Spire แล้วก็อีกตัวอย่างที่ดีก็คือ Hades เกมนี้ก็สนุกธีมของมันก็คือเราเนี่ยพยายามหนีออกจากนรกที่เป็นของพ่อเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอยากจะหนีขึ้นไปหาใครสักคน เราก็จะเลือกอาวุธแล้วเราก็จะออกเดินทาง เราเดินทางไปเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นในนรกอะเนาะแล้วเดินทางไปเราก็จะมีพลังเทพสะสมไปเรื่อยๆ แล้วแต่ละครั้งที่เราเล่นไปเนี่ยมันก็จะมีเทพที่มาสปอนเซอร์ให้เราเนี่ยต่างกันไปนะ มันก็จะไม่เหมือนกันเลยแต่ละ run ซึ่งล่าสุดเลยก่อนหน้านี้ ผมไป happy birthday เพื่อนมา มันบอกว่า เฮ้ย มึงลองเล่นเกมนี้ดู เกมนี้เพิ่งออกมาใหม่ มันก็ออกมาใหม่แหละ แต่มันออกมาใหม่เมื่อ 10 วันที่แล้วอะไอ้เหี้ยแล้วกูเพิ่งเล่น <laughs> แต่ประสบการณ์ที่ผมได้รับจากเกมนี้เนี่ยสนุกสนานมากๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมสุดชั่วร้ายเพราะว่ามีระบบกาชานั่นเองแต่ผมไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าผมเองก็มีเกมกาชาตั้ง 4-5 เกมไอ้เหี้ยกูจะพูดอะไรวะผมจะเป็นไกด์ให้คุณสำรวจยานลำนี้แล้วมาดูกันซิว่าจักรวาลนี้เนี่ยกำลังจะมอบอะไรให้กับคุณบ้างรวมถึงสิ่งหลักๆที่คุณจะต้องรู้เพื่อที่จะได้ไปจัดการได้แล้วก็ถ้าคลิปนี้ออกทันนะถ้ากูขยันหน่อยคลิปนี้น่าจะทันก่อนที่อีเวนต์จะหมดมันจะมีอีเวนต์ลองตัวละครในตู้ rate up นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการ pull นะ ปรากฏการณ์ประหลาดที่ทำลายมนุษยชาติด้วยเวลาเพียง 36 ชั่วโมงมนุษย์ก็สูญเสียบ้านเกิดหรือดาวโลกของพวกเขาไปภัยพิบัตินี้มีลักษณะคล้ายกับกลุ่มหมอกมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วสิ่งใดก็ตามที่สัมผัสกับหมอกจะถูกทำให้กลายพันธุ์สภาพแวดล้อมสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาจะมีการกลายพันธุ์ที่รุนแรงเป็นพิเศษเราเรียกสิ่งนี้ว่า Chaos นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ Chaos ได้บุกรุกโลกกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายของมนุษยชาติได้อพยพขึ้นไปบนอวกาศและเริ่มต้นยุคของการอาศัยอยู่บนยานอวกาศหรือ Ark Era ปรากฏว่าภัยพิบัตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับดาวโลกเท่านั้นภัยพิบัตินี้เกิดขึ้นทั่วทุกหนแห่งในจักรวาลดาวหลายดวงถูกเคออสเข้าปกคลุมและเปลี่ยนให้กลายเป็นดาวร้างเหลือแต่พวกวิกลจริตและพวกกลายพันธุ์ผู้รอดชีวิตจากดาวทั้งหลายได้รวมตัวกันก่อตั้งขุมกำลังต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือจักรวรรดิอาร์ค คัน อาร์คช่างแม่งผู้กุมเทคโนโลยีที่สามารถปฏิวัติภัยพิบัติเคออสได้นั่นก็คือเทคโนโลยีการสร้างมนุษย์ดัดแปลง Protoss และเทคโนโลยี Zero System พูดง่ายๆก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากของจักรวรรดิ Protoss เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่มีเพียงแค่จักรวรรดิเท่านั้นที่สามารถสร้างออกมาได้ความสามารถคือทนทานต่อเคออสได้ทุกระดับโดยไม่สูญเสียสติสัมปชัญญะไปเลยหน้าที่ของ Protoss คือการนำเหล่า agent ลงไปสำรวจบนดาวเคราะห์ที่ถูกเคออสปกคลุมเพื่อนำข้อมูลมาป้อนให้กับ Zero System แล้วให้มันค้นหาวิธีการยับยั้งภัยพิบัติ Chaos ที่กำลังเกิดขึ้นส่วน agent ก็คือสิ่งมีชีวิตรวมถึงมนุษย์ด้วยบางคนมีพลังพิเศษที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นหลังจากที่มีภัยพิบัติ Chaos เกิดขึ้นมาโดยจะถูกฝึกให้ควบคุมและใช้พลังก่อนที่จะกลายเป็น agent หน้าที่ของ agent คือคุ้มกันและสนับสนุนภารกิจให้กับ Protoss โดยเฉพาะเมื่ออยู่บนดาว Chaos เพราะว่า Protoss ไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเลย agent จึงเป็นทางเดียวที่สามารถต่อกรกับสัตว์ประหลาดบนดาวได้และเมื่ออันตรายมาถึง Protoss agent จะต้องปกป้องโดยเอาชีวิตเข้าแลกในความเข้าใจของผม Protoss ถูกสร้างโดยจักรวรรดิแล้ว จักรวรรดิก็ให้ยานให้กับ Protoss แต่ละคน แล้วก็ส่งไปในจักรวาลประจำแต่ละดาวต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูล แล้วจักรวรรดิให้ความสำคัญกับ Protoss เป็นอย่างมาก ในยานลำหนึ่งเนี่ยลืมบอกไปว่าเราอยู่บนยานที่ชื่อว่า SS Nightmare บนยานของเราเนี่ยเราเป็นคนควบคุม แล้วเรามีความสำคัญสูงสุดในยาน ยานเนี้ยเป็นโคโลนีเล็กๆเลยนะ ก็คือมีโรงเรียนมีร้านอาหาร เป็นเมืองที่อยู่ในยานอวกาศอีกที คนที่อยู่ในยานทุกคนมีภารกิจในการสนับสนุนภารกิจของ Protoss และเมื่อภยันตรายมาถึง Protoss สมาชิกในยานมันแสนกว่าคน ความสำคัญไม่เทียบเท่ากับ Protoss เพียงแค่คนเดียว จักรวรรดิให้ความสำคัญกับ Protoss มาก คือเอาจริงๆ ดาวพวกเนี้ยคนก็ลงไปกันได้แหละ เพียงแต่ว่าตอนที่เสียสติไปแล้วอะมันจะไม่มีใครมาช่วยไง ยกเว้นมนุษย์ดัดแปลงคนพวกนี้มันไม่โดนเอฟเฟกต์ก็คือ Protoss นั่นแหละ ในเกมนี้ให้อารมณ์ Craftian นิดหน่อยนะ เพราะว่ามีเรื่องของ God เข้ามาด้วย ตั้งแต่ที่มีภัยพิบัติ Chaos เกิดขึ้น ตัวตนของเทพเจ้าก็ถูกค้นพบ เนื่องจากเสียสติมั้งใกล้เสียสติแล้วก็แบบเจอพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่ แต่เผอิญว่ามันไม่ใช่แค่เสียสติแล้วเห็น เพราะพระเจ้าแม่งมอบพลังให้กับ agent ได้จริงๆไอ้เหี้ย แล้วก็จะมีผลกับ gameplay ด้วย ต่อไปเป็นระบบการต่อสู้ ซึ่งจริงๆเราจะเรียนรู้ในเกมก็ได้นะ มันค่อนข้างง่ายทีเดียว ความยากของแม่งจริงๆเนี่ยมันคือโหมด roguelite อะแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมรับบทเป็นครูฝึกสุดโหด ผมจะฝึกฝนพวกคุณ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เราจะจั่วการ์ดขึ้นมา 5 ใบ โดยมีในมือสูงสุดได้ 10 ใบ ถ้าเกิดว่ามือเต็มเราจะไม่จั่วการ์ดเพิ่ม หรือทิ้งการ์ดในมือออกไป การ์ดแต่ละใบจะมีค่าร่ายที่ต้องจ่ายตอนที่ใช้งานการ์ด ซึ่งก็คือ AP ย่อมาจาก Action Point เริ่มต้น turn ของเราเราจะได้ Action Point มา 3 Action Point เกมนี้จะมีกองจั่ว มีกองทิ้ง แล้วก็กองการ์ดที่ออกนอกเกมใน battle นี้ เมื่อเราเล่นการ์ดใบใดก็ตาม การ์ดใบนั้นจะถูกส่งเข้ากองการ์ดที่เราเพิ่งใช้ ซึ่งเป็นกองแยกกันกับกองทิ้งนะ แต่ว่าเมื่อจบ turn กองที่เราใช้ไปเนี่ยจะไปรวมอยู่ในกองทิ้ง เพราะในบางกรณีเนี่ยมันจะมีการ์ดที่สามารถดึงการ์ดติดชื่อขึ้นมือเราอีกทีได้ ไม่ว่าจะอยู่จากกองทิ้งหรือว่ากองจั่ว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วใน turn นี้ มันไปอยู่ในกองการ์ดที่เราใช้งานไปใน turn นี้ แล้วเราเรียกการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมา ซึ่งมันเรียกจากกองทิ้งกับกองจั่ว มันก็จะเรียกไม่ได้ อาจจะโกงมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันเจอแค่โอเว่นคนเดียว ทีนี้เมื่อกองจั่วหมดจะไม่มีการ์ดจะให้จั่วแล้วเนี่ย กองทิ้งจะถูกสับกลับเข้าไปในกองจั่ว แล้วเราค่อยจั่วตามจำนวนการ์ด ส่วนการ์ดที่มีคำว่า exhaust หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วมันจะไม่ได้ไปที่กองทิ้งทำให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้ เดี๋ยวพูดถึง UI ให้หมดก่อนแล้วผมจะไปพูดเรื่องของการ์ดอีกทีนะ ยาวแน่นอน มุมบนซ้ายจะเป็นหลอดเลือดกับหลอดความเครียด หลอดเลือดเนี่ยจะมีหลอดเดียว ถึงแม้ว่าจะมี agent 3ตัวก็ตามจะใช้ด้วยกัน ถ้าหมดก็คือแตกยกตี้ Triple Kill ส่วนหลอดความเครียดได้มาจากการโดนโจมตี นั่นหมายความว่าถ้าเรากางโล่ให้กับหลอดเลือดเรา แล้วมอนมันตีทะลุหลอดเลือดมาไม่ได้ เอ้ยมอนมันตีทะลุโล่เรามาไม่ได้ เราก็จะไม่ได้รับความเครียด เวลาที่ความเครียดเต็มเนี่ย max HP ของเราจะลดลงไปส่วนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามสัดส่วนเลือดของ agent ตัวนั้น แล้วเราก็จะเสียการ์ดของ agent ตัวนั้นไปเลย ตอนที่เขากำลังเสียสติอยู่ เราจะทำให้เขากลับมามีสติได้เนี่ย เราจะต้องเล่นการ์ดชุดใหม่ที่เขาใส่มาให้เราตอนที่ agent เราเสียสติ เราจะต้องใช้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยผลลัพธ์มันจะคาดเดาไม่ได้เลย บางทีแม่งก็ทำร้ายพวกเดียวกัน บางทีก็ add การ์ด curse เหี้ยมาให้กูก็ไม่รู้ หรือบางทีก็สามารถตั้งสติกลับมาได้ โดยใช้แค่ใบ2ใบเท่านั้นเอง ถ้าจะการันตีว่าจะกลับมามีสติได้ มันจะมีจำนวนทับบอกไว้ว่าต้องใช้ 5 ใบ ต้องใช้ 6 ใบ ถ้ามึงใจแตกบ่อยๆ แม่งก็จะใช้การ์ดเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ กูโดนมาแล้ว แต่ยังไม่เคยเจ็บเลยนะ ซึ่งพอเราตั้งสติกลับมาได้แล้วเนี่ย agent ของเราจะได้การ์ดเราคืน แล้วก็จะได้ลดค่าร่ายของ Ego Skill ด้วย ปัญหาของระบบใจแตกจะไปอยู่ในโหมด roguelite เพราะว่ามันต้องผ่านหลายห้อง โดยใช้แค่ตี้เดิม กว่าเราจะจบเกมได้เนี่ย ผมสติแตก 1 ครั้งเป็นอย่างต่ำแน่นอน แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ผ่านด่านทั่วไปอย่างเก็บเนื้อเรื่อง หรือว่าการต่อสู้ในหอก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันได้ความเครียดมาก็จบเกม เริ่มเกมใหม่ก็ความเครียดเท่ากับศูนย์และ Ego Skill คืออะไร มันคือ skill กดใช้ประจำตัวของ agent หรือ partner มี agent 3คน มี partner คนละอัน ฉะนั้นเราจะมี skill กดใช้ทั้งหมด 6 skill แต่การจะใช้ได้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่ ไม่มีใครอยากโดนใช้งานฟรีๆหรอกนะ ใครทำงานแล้วไม่ได้เงินบ้าง มันก็ต้องมีการจ่ายค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อกับความเหนื่อยถูกไหมล่ะ ใช่ไหม ถ้าเราใช้ skill เราจะต้องมี Ego Point ซึ่งก็ได้มาจากการใช้การ์ด แล้วก็ได้มาจากตอนเริ่มต้น turn ของเรา และเกมมันสุ่ม skill มาให้เราแค่ 3 สล็อต ทั้งๆที่เรามี 6 อัน ส่วนอันที่เหลือเนี่ยเราอยากจะใช้ เราจะต้องใช้ Ego Skill ที่แม่งปั่นสล็อตออกมาให้กู 3 อันแรกไปก่อน แล้วเราถึงจะสุ่มอันใหม่ขึ้นมาแทนที่ skill ที่ใช้ไปแล้ว ไอ้เหี้ย แล้วกูจะใช้ทันไหม ถ้ากูต้องวน skill มึงก่อนเนี่ย อีกอย่างหนึ่งในหนึ่งการต่อสู้ไม่ว่ามันจะมีกี่ wave ก็ตาม มึงจะได้ใช้แค่ 6 skill เท่านั้น นั่นก็คือใช้แล้วหมดไปเลย ไปใช้อีกที fight หน้า แล้ว wave หนึ่งมันไม่ได้มาแค่ตัว 2 ตัวนะเว้ย กูเจอยุสุด5ส้นตีนส่วนมอนต่างๆ ก็จะอยู่ทางขวามือของจอ มีหลอดเลือด หลอดความทนทาน action ต่อไปที่จะทำอะไร ตัวเลขตรงนี้คือ action เขาลดลงทุกครั้งที่เราเล่นการ์ด เมื่อถึง0 monster จะออก action โดยทันที โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เราจบ turn ซะก่อน และใต้หลอดความทนทานก็จะมี buff แล้วก็ debuff แต่ถ้าต้องการดูรายละเอียดเราก็สามารถกดไปที่ตัวมอนได้ ประโยชน์ของหลอดความทนทานไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก แต่การทำงานของมันก็คือเราใช้การ์ดโจมตี หรือการ์ดเอฟเฟกที่ลดหลอดความทนทาน มันก็จะลดลง แต่ถ้าเราใช้การ์ดโจมตีธาตุของ agent ตรงกับธาตุของ monster เราจะลดหลอดความทนทานของมันได้มากกว่า agent ที่มีธาตุต่างจาก monster เวลาที่เราลดหลอดความทนทานได้สำเร็จ เราจะได้ Action Point คืนมา 1 หน่วย แค่นี้ซึ่งมันมีประโยชน์อันใด Action มอนก็ไม่ยกเลิก อะไรเนี่ย ลืมเล่าไปว่าถ้าค่า cost ของการ์ดมันสูง เราก็จะสร้างความเสียหายต่อหลอดความทนทานได้มาก ต่อกันเลยที่การ์ด การ์ดมี 3 ประเภท การ์ดโจมตี ตรงตัวเลยใช้โจมตี สร้างความเสียหาย การ์ด skill การ์ด skill มีความหลากหลายมากๆ มี heal โล่ จั่ว break buff ทำ debuff exhaust การ์ดเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ไปเจอกันเอง การ์ดอัปเกรด การ์ดอัปเกรดคือใช้ครั้งเดียว แล้วเราจะได้พลังแบบ passive ติดไปเลยทั้ง fight จนถึงจบการต่อสู้นั้นๆไปเลย การ์ดมีความสามารถกว้างขวางมาก แต่เพราะอยู่ในระบบเกมเดียวกัน มันจึงมีผลลัพธ์บางอย่างที่ต้องควบคุมให้เหมือนกัน ที่ผมจะพูดก็คือเราจะเจอ keyword ในการ์ดเยอะมาก เดี๋ยวผมจะเอาอันหลักๆ มาพูดให้ฟัง ซึ่งน่าจะครอบคลุมมากพอให้ไปเล่นต่อกันเอง Exhaust ไม่น่าต้องอธิบาย Retain Retain คือการ์ดที่จะยังอยู่ในมือเราต่อ แม้ว่าเราจะจบ turn ไปแล้วก็ตาม ระวังมือล้นนะ Unique คือการ์ดที่จะมีได้เพียงแค่ใบเดียวใน deck ส่วนมากก็จะเป็นการ์ดอัปเกรดนะ ไม่งั้นเบอร์รี่กูบอกเลยว่า machine gun ทันที Initiation เมื่อก่อนเนี่ยมันชื่อหาอะไรสักอย่าง of War การ์ดใบนี้จะถูกวางไว้บน top deck เสมอนะ ตอนเริ่ม fight การ์ด combo ถ้ามี agent คนอื่นใช้การ์ด การ์ด combo จะถูกใช้งานด้วย โดยไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าร่ายของการ์ดใบนี้ Retrieve ถ้าการ์ดใบนี้ถูกใช้ถูกทิ้ง หรือกดจบ turn มันจะกลับมาในมือ แล้วจะสูญเสียความสามารถนี้ไป Pulverize อ่านถูกปะวะทำความเสียหายเพิ่มกับตัวที่มีโล่ Celestial ถ้ามีการใช้การ์ดที่มีค่า cost 2ขึ้นไป การ์ดใบนี้จะถูกใช้งานโดยไม่ต้องจ่ายค่า cost Final ใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้เสร็จจบ turn ทันที กูโดนมาละ ไม่อ่านไง Lead มีโอกาส 50%ที่การ์ดใบนี้จะค่า cost ลดลง 1 หน่วย แต่ถ้าใช้ใบอื่นก่อนใช้ใบนี้ค่า cost จะกลับไปเท่าเดิม Vulnerable คนที่มี buff นี้ติดตัว จะโดนโจมตีแรงขึ้น 50%โคตรโกง โคตรแรง Weaken ทำให้คนที่มี buff นี้ทำความเสียหายเบาลง 25% Resolve เวลาสร้างเกราะเราจะได้เกราะเพิ่มขึ้น Impair เวลาเราสร้างเกราะเราจะได้เกราะลดลง Counter Attack เราโจมตีสวนกลับตามจำนวนฮิตที่เราได้รับ โดยการโจมตีสวนกลับ 1 ครั้งจะเสีย Counter Attack stack ไป 1 stack ความแรงคำนวณจากค่าป้องกันของ agent Agony เป็น dot damage หรือ Damage Over Time ทำความเสียหายในตอนจบ turn stack กันได้ โหดมาก ที่เหลือผมจะให้โปรทอสอย่างพวกคุณไปเรียนรู้กันเอาเอง จริงๆ กูก็แค่ขี้เกียจทั้งหมดที่กล่าวไปน่าจะครอบคลุมหมดแล้ว ส่วนถ้าตกหล่นก็เรื่องพ่อไปเรียนรู้กันเอาเองเพราะว่าชีวิตคือการเรียนรู้ยังไงล่ะ พวกคุณอาจจะคิดว่าเกมนี้มันก็แค่คิด combo การ์ดแล้วก็โยนโยนเข้าไปใส่มอน แค่นี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวจัด deck โหดๆไปตบบอสกันเลยดีกว่า แต่ผมมีข่าวร้ายจะมาบอก เพราะความทรมานของเกมนี้จริงๆ มันก็คือโหมด Chaos ไม่ว่าจะเป็นยาแดงหรือยาฟ้าทั้งคู่ก็มีจุดจบไม่ต่างกัน ทั้งแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ หวยนั่นคือโหมดที่จะทำให้พวกคุณต้องกราบไหว้เทพพยดาองค์ RNG ขอให้ทรงโปรดปรานในคำสรรเสริญของพวกคุณ แล้วก็เด็กเด็กเฮียเกมนี้เราจะ build deck เราจะต้องลงดาวพวกนี้แหละ ส่วน Zero System เป็นการจำลองโลกที่โดน Chaos กินไปแล้วตามเนื้อเรื่อง เราจะเลือกดาวที่เราคิดว่าผ่านได้ไม่ง่ายหรือไม่ยากเกินไปสำหรับทีมที่เราจะ build เปรียบเทียบเป็นเราไส้ไหลแขนขาดขาหักตาบอดม้ามทะลุปอดฉีกติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ก็ยังไม่ตายเพราะว่าถ้าง่ายเกินไป deck ที่เราบิวออกมาอาจจะไม่แข็งแกร่ง หรือถ้ายากเกินไปเราอาจเล่นไม่ผ่านเลยก็ได้ทำให้เราเสียเวลาไปเปล่าๆ และเวลาที่เราทำการเปลี่ยนแปลง deck ของ agent มันก็มีกฎที่ต้องทำตามด้วย ซึ่งเกมนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Data Save Data Save มีอย่างจำกัด โดยไม่ใช่ว่าจะจัดยังไงก็ได้ เราจะมี Data Save ให้ save การ์ดเรามากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับระดับความยากของดาวที่เราลงไปเล่นนั่นเองทำไมเสียงกูขึ้นนาสิกจังวะ โดยพื้นฐานเราจะมีอยู่ 20 แล้วไปดูที่ดาวว่าเราลงดาวอะไร ดาวนั้นอยู่ tier ไหน tier ก็คือความยากนั่นแหละ บวกขึ้นไป tier ละ 10 ถ้าเกิดเล่นโหมด Nightmare ด้วย เราก็จะได้เพิ่มอีก 10 แล้วจะเป็นยังไงถ้าคุณดึงดันล่ะครับ เวลาคุณจบการลงดาวแล้ว รับของรางวัลเสร็จ คุณลองไปเช็คที่ Save Data ของ agent ดู แล้วคุณจะรู้ว่า ผมเองก็งมปูงมปลาสร้าง deck ของตัวเองอยู่นะครับ แต่ community ของเกมนี้คือช่วยกันดีมาก เมื่อก่อนยังไม่มีใครรู้ เราจะต้องใช้อะไรมาคำนวณ เพื่อมาดูว่า Data Save ของเราเนี่ยปลอดภัยที่เราจะออกจากดาวแล้ว จนกระทั่งมัน patch มาให้เราสามารถคำนวณได้ บอกเราในเกมโดยตรงเลย ทีนี้ community เขาก็ลงมือทำเครื่องมือที่สามารถช่วยคำนวณ โดยไม่ต้องไปคำนวณ manual เขียนกระดาษจดอะไรกันให้วุ่นวาย เพราะเราสามารถพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยว่า CZN Save Data Calculator ก็จะสามารถเลือกเว็บที่เราชอบ เอาอันไหนมาใช้เลยก็ได้ ผมขี้เกียจนั่นแหละว่ามันต้องมาอธิบายว่ามันจะต้องคำนวณยังไง แต่ว่าเรามีเครื่องมือแล้วว่าเราจะอธิบายไปทำไม เดี๋ยวผมจะบอกทิศบอกทางคร่าวๆนะครับ ตอนที่ลงดาวมาแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ตอนที่เรามาอยู่บนดาว เราจะมีแค่ basic card ของ agent ทั้ง 3 คนเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อัพ potential อันแรกของ agent มา ลงดาวมาคุณจะมีแค่ basic card เท่านั้น แล้วคุณจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้หลอดไฟหรือ Epiphany เพื่อค้นหาการ์ดประจำตัวของ agent หรือการอัปเกรดการ์ดประจำตัวของ agent นั่นคือวิธีการหาการ์ดเข้า deck ของคุณ อีกวิธีในการหาการ์ดเข้า deck ของคุณเนี่ยก็คือการไปสู้บอส การไปเข้าอีเวนต์แล้วเปิดกล่อง การไปที่ร้านค้าแล้วซื้อการ์ด Natural เข้า deck ของคุณ ก่อนที่เราจะเลือกเดินว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา เราดู map โดยรวมกันก่อนว่าเราจะผ่านห้องไหนกันบ้าง เพื่อที่จะไม่เจอ Encounter มากจนเกินไป หรือเจอ Elite มากจนเกินไป จนทีมเราจะตายห่ากันอยู่แล้ว หรือใครอยากจะลองก็ได้เพราะว่าพวก Elite ก็มีโอกาส drop ของที่ดีกว่าการต่อสู้ทั่วไปอยู่แล้ว ส่วนห้องอีเวนต์เนี่ยผมชอบมากเป็นพิเศษเพราะว่าน่าสนใจมาก ผมเป็นคนที่ชอบทอยลูกเต๋าด้วยความสนุกเพราะว่ามันได้ลุ้นดี ใช่แล้วครับผมเป็นคนติดพนัน ผมชอบความเสี่ยงนั่นเอง อย่าเล่นพนันเลยนะครับ ผมขอร้องละพนันมันไม่ค่อยดีนะ อีเวนต์มีความหลากหลายมากๆ ทั้งการเพิ่มหรือลดเลือดสูงสุดของเรา การได้การ์ดใหม่ การได้ของสวมใส่ การได้เครดิต หรือ Epiphany ที่ดีๆ เป็น Epiphany God เลยก็ได้ การได้เจอกับ mini boss โหดที่ว่าจบ run นี้ของคุณไปเลยก็ได้ ทั้งหมดที่ผมพูดไปคุณสามารถสัมผัสได้เองแล้วที่อีเวนต์โชคดีนะพวกมึง ระวังตัวไว้เถอะแคมป์ไฟใช้เพื่อ heal และลดความเครียด หรือเราจะเลือกที่จะไม่พักแล้วก็ไปออกกำลังกายเสีย 50 เครดิต เพื่อเอา Natural Card เข้ามาใส่ deck และถ้าแคมป์ไฟที่ไหนมีสัญลักษณ์ร้านค้าอยู่ด้วย คุณสามารถซื้อการ์ดได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดของร้านค้าก็คือคุณสามารถเอาการ์ดออกได้ โดยจ่ายเพียงแค่ 80 เครดิตเท่านั้นเองแต่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รอบ 2 คุณจะเป็น 120 รอบที่ 3 คุณจะเป็น 160 แล้วก็มีห้องที่เป็นเสาสัญญาณหาอะไรสักอย่าง เราจะได้ของมาฟรีๆ 1 อัน แล้วก็สามารถออกจาก Chaos ได้ชั่วคราว ก็คือเราไม่สามารถออกได้ปกติด้วยปุ่มส้มๆนั้นโอเคไหมเพราะว่า run นี้มันจะจบไปเลย ถ้าเราอยากจะออกชั่วคราวเราจะต้องมาที่นี่เท่านั้น หรือเรากำจัดบอส map นี้ไปแล้ว เราก็จะออกได้ ส่วนสุดท้ายก็คือห้องบอส และถ้าเกิดว่าคุณเดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว คุณก็จะรู้สึกว่า deck ของคุณแข็งแกร่งมากพอที่จะปะทะกับบอสตัวนี้หรือเปล่า และด้วยทุกอย่างที่คุณผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตรงนี้ ผมมั่นใจว่าคุณแข็งแกร่งมากพอ เพราะฉะนั้นขอให้สนุกกับการ build deck เกมนี้มันเป็นเกมกาชา มันก็จะต้องมีตู้กาชาอยู่แล้ว ซึ่งตู้กาชาเนี่ย dev เขาบอกว่าตู้กาชาเป็นแค่ rate up ไม่ได้เป็น limit ไม่ได้เป็นตัว limited นั่นหมายความว่าคุณสามารถได้ตัวหน้าตู้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะหมด rate up ไปแล้วก็ตาม โดยไปเปิดที่ตู้ธรรมดานั่นแหละ ตู้กาชาเนี่ยจะมีอยู่ 5 ตู้ ตู้แรกก็คือตู้ตัวละคร rate up ตู้ที่ 2 จะเป็นตู้ partner ตู้ที่ 3 จะเป็นตู้ที่ 3 เป็นตู้ถาวร ตู้ที่ 4 ก็เป็นตู้ถาวรเหมือนกัน ใช่ใช่แบบว่าเฮียไม่รู้ไงเออเป็นตู้ partner ถาวร ส่วนตู้ที่ 5 เป็นตู้แฟชั่น เหมือนการ์ดฟอยล์อ่ะ ถ้าใครอยากได้การ์ดฟอยล์ก็ต้องมาเปิดอันนี้ให้ได้ โดยที่เราจะต้องเลือก agent ที่เราอยากจะได้การ์ดฟอยล์ก่อน แล้วเราก็ค่อยไปใส่ที่ตัว agent ว่าเออเนี่ยกูมีตั๋วทำการ์ดฟอยล์นะเว้ย เออประมาณนั้น หลักๆ เวลาอัพตัวละครก็ไม่ต้องอัพอะไร อัพเลเวลก่อนเลย อัพเลเวลเสร็จ อัพ partner อัพ partner เสร็จ อัพ potential อัพ potential เสร็จ เอา memory fragment อาวุธสวมใส่นั่นแหละทำให้มันได้เซต2เซต4ก็พอละไม่ต้องเอา stat หรอก รอเวล50 แล้วค่อยไปทำของทอง หาเซต item มาใส่ แล้วก็ต้องเป็นเซตทอง อัพ item เซตทอง stat รองกาก ก็เลยต้องทิ้งชิ้นนี้ แล้วก็ไปหาอันใหม่ ได้อันใหม่มาของทอง แต่ว่าธาตุไม่ตรง เป็นโบนัสความเสียหายธาตุอื่น อัปรีนรกขุมเดิม แต่ว่าเปลี่ยนหน้าตา แล้วก็ทำงี้วนไปเรื่อยๆ เกมนี้เรามีแมวด้วยนะ เราสามารถลูบหัวแมวได้ มีแมวตั้ง3ตัว มีโปสเตอร์ติดไว้ด้วยว่าเป็นแมวอะไร แต่ว่ากูได้ลูบหัวแค่ทีเดียว มันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเป็นไรก็ไม่รู้นะ เกมกาชามันชอบมีกินกับข้าว กินอาหารแล้วก็ได้ buff มาจากเกม RPG มั้ง แต่ว่าเกมเนี้ยแม่งทำโคตรน่ากินเลย แม่งทำตอนกูแดกด้วยอะงำงำงำดูน่ากินสุดๆไปเลย มีระบบ Affinity หรือความสนิทสนมของ agent ด้วยนะครับ ก็คือชวนเดทได้นั่นเอง เราชวนเดทได้ตั้งแต่โชตะยันเจและเกมนี้แจกของเยอะมาก แจกจนกูกลัว กลัวว่าอนาคตมึงจะไม่แจกอีกแล้วไอ้สัสเหมือนเกมแม่งเปิดใหม่ ก็เลยแจกให้กูเยอะเหลือเกิน อนาคตก็ขอให้แจกอยู่นะครับ อีเวนต์ก็กำลังจะมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ยังซีซั่นที่ 1 อยู่มั้งเนื้อเรื่องก็อยากทำนะ แต่ดราม่าล่าสุดก็คือเห็นว่าจะ reboot เนื้อเรื่องของเกมนี้ขอเวลาให้อัวอีก 6 ปี ถุยให้อัวอีก 6 เดือน ก็นั่นแหละไอ้เนื้อเรื่องเก่านี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหลือโครงเท่าไหร่ก็รีบๆมาเล่นกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากูออกคลิปช้าด้วยถ้าใครเล่นเกมนี้เพราะคลิปกูกูขอโทษด้วยเฮียแต่เกมนี้เนี่ยมีข้อเสียอยู่ก็คือ ใช้เวลาเล่นนานมาก เพราะว่าเราจะใช้เวลาส่วนมากในการ build deck ให้เราแข็งแกร่ง จนกว่าเราจะพอใจใน deck ของตัวเองอะเราจะใช้เวลานานมาก ใครที่มีหลายเกม หรืออาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับเกมนี้ ผมว่าก็อาจจะต้องผ่าน เพราะว่าใช้เวลาประมาณ 30 นาที 30 นาทีคุณได้ 3 deck อะทีนี้ก็ต้องไป weight น้ำหนักกันเอา แถมเป็นเกม deck building ด้วย ใครที่ตรงจริตเข้ามือเข้าทางเนี่ยก็ยินดีด้วยเลย แนะนำให้เล่นเกมนี้เลยนะครับแต่ชื่ออาณาจักรกูไม่แน่ใจว่ะ มันน่าจะชื่อเซล่าไม่ใช่เหรอ ไออาร์แคนน่าจะเป็นแค่ชื่อหน่วยงานหรือเปล่า ไม่แน่ใจ